สำหรับใครที่เคยผ่านมาเที่ยวจังหวัดลำปางนะครับอาจจะรู้จักกับเจ้าพ่อประตูผานะครับที่มีศาลอยู่บริเวณช่องประตูผานะตรงนั้นเป็นจุดไฮไลท์นะครับเพราะว่ามีภาพเขียนสีโบราณอายุหลายพันปีแล้วนะสันนิษฐานว่าอยู่ที่ราวๆประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ปีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีโอกาสไปถ่ายวิดีโอที่บริเวณช่องประตูผานะครับค่อยมาเล่าละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ค่อนข้างอับสายตานะแล้วก็ไม่ค่อยมีผู้สัญจรไปมาเนี่ยพบเห็นเท่าไหร่นักนะครับเรามีโอกาสได้จอดรถตรงนี้พอดีนะครับก็เลยทำการ energy check-in นะครับเหมือนเดิมนะว่าอนุสรณ์สถานเจ้าพ่อประตูผาแห่งนี้นะครับมีพลังงานดีๆอะไรนะครับที่ประจุหรือว่าสถิตอยู่ที่นี่บ้างนะครับปรากฏว่าจับได้เป็น Inguz Raido แล้วก็ Reverse Kennard นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสื่อได้ถึงพลังงานที่ปกปักรักษาผืนป่านะความอุดมสมบูรณ์นะครับเกษตรกรรมของชุมชนชาวบ้านละแวกนี้ด้วยนะครับก็จะมีเจ้าพ่อประตูผาองค์นี้นะครับที่ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะก็มีพลังงานในการคุ้มครองเกี่ยวกับผู้ที่เดินทางด้วยนะครับแต่ก็ด้วยความที่มี Reverse Kennard นะครับสื่อได้ถึงพลังงานที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นนะหรือว่าเป็นจุดอับที่คนไม่ค่อยมองเห็นนะฮะยิ่งถ้าเป็นการเดินทางกลางคืนเนี่ยบอกได้เลยว่าจะไม่เห็นนะอนุสรณ์สถานแห่งนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเส้นทางตรงนั้นน่าจะมืดแม้กระทั่งเวลากลางวันเนี่ยนะครับการสัญจรไปมาเนี่ยถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นนะอย่างเมืองเหนือนี่นะครับเขาจะมีศาลเจ้าบ้านนะอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีเราอาจจะเห็นอนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นศาลเจ้าบ้านของชุมชนตรงนี้หรือเปล่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าไม่สังเกตก็คือไม่เห็นนะเอาเป็นว่าใครผ่านมาชมคลิปนี้นะครับก็ขอให้ได้รับพลังดีๆนะครับเกี่ยวกับการปกปักรักษาคุ้มครองในขณะที่ท่านเดินทางไม่ว่าจะทำกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับความเจริญรุ่งเรืองนะครับพลังของรุนอิงกุสก็ขอให้ปรากฏแก่ท่านติดตัวไปทำอะไรก็ขอให้เจริญขึ้นนะสามารถพัฒนาต่อยอดยกระดับฝีมือยกระดับความสามารถนะครับก้าวหน้าเติบโตกันทุกคนเลยนะครับ